ที่หน้าฟิล์มนะคะ มันจะยากหน่อยต้องให้ครูบี <laughs> ครูบีก็ทำแล้วครูน้อยทำไม่สำเร็จนะครูบีนะคะ ก็มีไข่ไก่เบอร์2นะ ใช้ไข่เบอร์ 2
ให้ หน่อยห้าฟอง
4 ฟอง น้ำตาลทรายขาว 270 กรัม ผงโกโก้ 35 กรัม ดาร์กช็อกโกแลต เราซื้อมาอยู่เนาะ ดาร์กช็อก 200 นะคะ น้ำมันถั่วเหลืองตา
แยกให้
องุ่น
องุ่น
โอเคเหลือแล้วเนาะ แป้งอเนกประสงค์ 200 อัลมอนด์แท่งสไลด์ 50 แล้วก็เพิ่มวานิลา 1 ช้อนชานะคะอาจารย์ก็ลืมไป
ห้าฟอง
ก็คือ
ใช่ค่ะ
แป้งกับโกโก้ผสมกันแล้วก็มาร่อน หลังจากนั้นเราจะตุ๋น เราจะตีไข่ขาวกับน้ำตาลให้เข้ากัน แล้วเอาไปตุ๋น
ตีไข่ทั้งฟอง
ตีไข่ทั้งฟองนะคะ สี่ฟองนี่แหละกับน้ำตาลจนน้ำตาลละลาย แล้วเอาไปตุ๋นที่น้ำเดือด แล้วก็จะตุ๋น dark choc กับน้ำมัน ให้นั่น ทั้งสองอย่างเมื่อตุ๋นได้ที่เราจะมาผสมกัน คนให้เข้ากัน แล้วถึงจะมาผสมกับแป้งนะคะ ผสมกับแป้ง ก็เหมือนที่เราละลายไอ้พวก เมื่อเช้าเนาะ ตุ๋น น้ำร้อนไอ้ช็อกโกแลตน้ำมันหนึ่งส่วน ตุ๋นทีละอย่างนะ ส่วนที่สองน้ำตาลกับไข่ขาวที่เราตีก่อนค่อยไปตุ๋นเรามาผสมเข้ากัน แล้ว ค่อยมาผสมกับแป้งแค่นั้น แล้วก็ทาเนยขาวที่ถาดรองด้วยกระดาษไข แล้วเอาไปอบ ใช้เวลา อบ สักพักหนึ่งอ่ะ มันจะอบนานนะคะ โอเคเนาะต่อไป
แต่คราวนี้
ลง
ไข่กับน้ำตาลที่ตีเข้ากันระหว่างที่ตุ๋นที่เราเอาไปตุ๋นน้ำนะคะ ตั้งปั๊บห้ามคน รอจนกว่าไข่จะเป็นน้ำเหมือนน้ำใสๆขึ้น แล้วเราถึงจะคนให้น้ำตาลมันละลาย คือห้ามคนบ่อยพูดง่ายๆ แค่นั้นนะคะถ้าน้ำตาลละลายก็คือใช้ได้เลย แล้วเสร็จแล้วเราก็ถึงเอา dark choc ที่ตุ๋นกับน้ำมันมาลงใส่ แต่อันแรกเราตุ๋น dark choc ก่อนนะคะ
ต้องปล่อยให้เย็นใช่ไหมคะ
ตัวนี้ถ้าเราตุ๋นตัวนี้เสร็จเราถึงจะตุ๋นตัวไข่ต่อ ตัวนี้ก็จะเย็นรอพอดี
เนี่ยเราจะทำเป็นขั้นนะคะ ข้อหนึ่งต้องทำตัวนี้ก่อน ช็อกโกแลต ข้อที่สองก็ทำไข่ มันจะเป็นขบวนการของมันนะคะ
ระหว่างที่เราตุ๋นไข่มันจะใช้เวลานิดนึง ตัวนี้มันก็จะเย็นรอ
ค่ะ
ค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ ทุกคนก็หม้อของทุกคนนะคะ
ตั้งหม้อจ้ะ ตั้งหม้อตั้งน้ำจ้ะ
อ้าวแรกตุ๋นไข่เข้าใจเนาะ
อันนี้ก็อาจารย์ก็จะทำแต่แล้วมาผสมกันอีกทีหนึ่ง
จัดการตุ๋นไข่นะ